สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันพุธที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็พอประมาณเพราะว่าบรรดาในห้างทั้งไกลหรือในห้อยทั้งไกลเพิ่นยังเดินทางบ่สะดวกนะครับ ก็จะมีในห้อยที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง เพิ่นนำงัวนำควายเข้ามา เบิ่งบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือ การซื้อขายวันสงกรานต์หลังสงกรานต์น้ำกันนะครับ ห้อยนวลจากทางนครสวรรค์นะครับเนี่ยบ้านไร่เราได้มาเมื่อนี้ เป็นน้องของอ้ายดิครับเนี่ยสองตัวนะ
น้องไอ้น้องไอ้
นางขาวนี่ เป็นงัวอย่างครับเนี่ยเลี้ยงหรือว่าจังไง
หัวเลี้ยงก็ได้เนี่ยก็ได้
โอ้เอ้าว่างในเส้นนวลนางขาว เปิดเท่าไหร่
โอ้ยเปิด22,000
12,000มาโอ้ยมาโอ้ยเสียงเบาแท้บ่ม่วนในสงกรานต์นะ
โอ้มันรู้มันซื้อเนาะ
เอานี่เด้บักหลานี่เด้บักหลาแดงๆนะ
โอ้ยหมื่นพันเนาะถูน้อยน่ะ
ผู้น้อยหมื่นพัน
ครับ
ใครที่ขอเบอร์นี่ก็ยากๆเอามาเบิ่งเด้อเบอร์โทรศัพท์มา จำบ่ได้เตี้ย
ไอ้แม่ก็จำไม่ได้มันปึกเนาะ
จำบ่ได้ ห้อยนวลจากห้วยไร่นะครับเด้อนี่เราได้มาสองตัวเอาอ่านให้ผมฟังนะครับ
0992 3206519
พี่น้องยังไม่โทรถามแล้วเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งราคาน้ำครับ เปิดศักราชสงกรานต์มาเมื่อนี้บรรยากาศก็ยังบ่ทันคึกคักเลยครับต้องเป็นนัดหน้า บรรดาในห้วยทั้งไก่เพิ่นก็ยังเดินทางลำบากแน่อยู่ ก็ตัวแยงเราอยู่เด้อครับนะ
เอารถย้ายดำรถ
อันนี้เป็นงัวเลี้ยงของห้อย แหล่นะครับเนี่ย แหล่สัพพันตาลูกเป็นลูกสาว
นั่นหลายลูกนั่นหลาย
พานลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกแรกครับ ลูกแรก
อ๋อลูกแรกตอนนี้แม่เขานั่นคืนหรือยังห้อยแหล่
การนี้ก็บ่ได้สอบประวัติครับ
อันนั้นหลายอยู่นี่หลายอย่างนี้
ว่าลูกมันก็อยู่บ่เกิน5 เดือนเนาะครับมันก็
ไปน้ำเขากันสิกับ
ความสูงแล้วอีเท่าใดคิดว่าเนี่ยแม่แล้วนะร้อย
150พุ่นละครับ
ได้ยี่ดอกเนาะ
ครับ
เป็นลูกสาวลูกเนื้อหนังดีแล้วนะ
เรื่อง
ห้อยแหล่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด32ครับ
32ลูกเครื่องพาแม่กับเครื่องพาบ่ได้มีตำหนิเนาะ
ถ้าบ่มีตำหนิ
ห้อยแหล่เบอร์มาก่อนนะครับมา
เขาน่ะมันแบบมันเด็กค้นหาแต่เขาน่ะ
0934282030ครับ
อันนี้เป็นงูเลี้ยงนะครับเด้อนะพี่น้องไปโทรหาห้อยแหล่แล้ว
ปล่อยเนี่ยย่างก้นมูน่ะย่างมันหักไก่มู โอ้ยเดี๋ยวว่าบอกแต่กันแจ้คอ
บ่แปลกดอกเดี๋ยวนี้ทะเบียนอยู่ไสอันใดอยู่ไสมันง่ายโพด แต่โอนมาโอนนี่น่ะ
อันนี้งัวใหญ่ของ
ครับ
ทีมงานห้อยขนองนะครับเนี่ยป้าตัวใหญ่แท้นะ ห้อยขนองเราจากปีจากเดือนแล้วเนี่ยเอาประมาณดู
เอามาที่บอสตามปีที่ปีนะครับผมว่านะครับประมาณนี้นะ
งัวพอพันเนาะ
3ปีครับพอพันครับ
โอ้ตัวใหญ่แท้ครับประมาณบัก170คนบ่ได้สูงความสูงแล้วอ่ะ
ครับพูดแล้วครับ
นอกแล้วก็จับดีอยู่
ครับนอกดีถึงดี
หูก็โอเคอยู่
ครับ
เพื่อพี่น้องอยากไปไว้ในคอกที่ไหนครับน้อง
คุณปู่ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เพื่อไป53,000ครับ
นิสัยดีบ่ครับนะ
ครับหูฮอดเที่ยงครับครับบ่เป็นครับใส่หูครับบ่เท่าซ้ำ
องค์ว่าผู้เฒ่าเลี้ยง
ครับผู้หญิงเลี้ยงซ้ำ
50,000กับอีก 3,000 ต่อได้เลยครับเด้อเนี่ยใครคู่ยังดี
ครับต่อได้นิดๆครับ เพิ่นก็ให้รอดน้อยๆนี่แหละบ่ทันรอด
หัวใหญ่
ครับว่าไง
ใหญ่สุดในสนามมือนะครับ
ครับเนี่ยครับ
เราอีกคันหนึ่งอันนี้ได้ครับนางงามตัวดีเด้อ
อันนี้เป็นแม่ลูกครับ
นางงามตัวนี้ไหม
ครับ ลูกตัวผู้ครับ
อ๋อลูกบักหลาโอ้ลูกแดงดีนะครับ
ไป 13,500ครับเนี่ย
13,500 ไม่ถ้าน้องอันแล้วที่เป็นสไตล์มีไทยไปจากน้อยนึงบ่น่ะ
ครับ ครับไทยบ้านเจ้าตะเกาเขาครับ
จากตัวเราจะว่าพันลูกห้อย
พันลูกประมาณ3
เนาะ
ที่ประมาณ3ตัว 4ตัวแล้วครับ
งัวนี่พอดีผสมเร็วก็งัว
ครับ
บ่มันแน่อยู่
ครับ
เท่าไหร่ก็หมื่นเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้13,500ครับ
มาถ้าน้องผมขอเบอร์เลยครับมา
0935512631ครับ
ก็พี่ยนต์อยากได้งัวแม่ลูกลูกเป็นลูกผูเลยครับได้นี่
ครับ ลูกปู่ครับ
ครับหรือว่าอยากได้ไอ้หนุ่มใหญ่
ไอ้ลูกแม่กับติดต่อได้ครับ
ติดต่อตามเบอร์ที่เราให้ได้ครับ เครื่องดำได้อีหลานี่ไหม เอาว่าน้องก็ส่งลูกดีด้วยเนาะ
ครับไปลูกดีครับ
ลูกเป็นมั่นน้อยนึงเลยครับนะลูกก็อุยุอยู่ลูกอะ บักหลานี่ใครคู่ด้วยครับนะ อันนี้ยักษ์ด้วยครับนะ ยักษ์ใหญ่ประจำสนามมื้อนี้
นี่เขายังไม่นั่นเท่าไหร่นี่เนาะเชิงมันล่มเหลี่ยมล่มเหลี่ยม
พาพี่น้องเบิ่งงัวเลี้ยงของห้อยมาทั้งจากตลาดเลยครับอีหลานี่12,500ดีครับ อีหลากลางนี่ตัวนี้9,000ครับเจ๊จ้อยนะ แล้วก็ตัวจะบ่มีเขานี่ได้ครับ
ตัวนี้ขายแล้วครับขาย9,500
ออก9,500อีหลานี่ได้ครับเขาแดงๆนี่ ราคาเท่าไหร่นะ
ละ9,500 ขายแล้ว
ตอนนี้ขายแล้ว 9,500อีนางตัวนี้เด้อ
ทีนี้ก็12,500 กัน
อ๋อ 12,500เนื้อหนังเขาที่ใครเนี่ย ผมเอาเบอร์มาก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก่อน
064 156 1315จตุรัสครับ
ครับผมเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงนะครับได้เป็นหัวสาวนะครับไปโทรหาระเบิง ต่อเราครับเนี่ย
ตัวก่อนมาตะผู้เขียวนะ
อีลาตัวท้ายตัวนี้ได้ครับเนี่ย12,500ราคาตัวไหนสุดก็12,500หนังเหลืองๆเลยครับ เป็นงัวเลี้ยงนะครับเนี่ยเป็นสาวน้อยประมาณจักเดือนแล้วนะครับห้อย
ประมาณ8 เดือน
8 เดือนเนาะ
ครับ
นมดำยังดีสูงก็ที่ร้อยเขายก30ขึ้นอยู่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้14,500
14,500ต่อได้เลยครับได้นี่แหละครับเปิดแบบ ห้อยเรามาจากทั้งเลาะอำเภอเมืองนี่แหละครับนะผมได้ขอเบอร์ได้ครับห้อย
080
ครับ
158 8806
ราคานี้ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้
คันบ่ไก่แล้วก็ไปส่งให้ได้ครับ
ครับ
เขาคนนี้แม่นเฮ็ดมาหรือธรรมชาติ เฮ็ดเนาะ
ครับหัวผามันยิ่งไม่ครับ
อ๋อมีหมายเลขกำกับสิครับ อ๋อมันเป็นงัวฟาร์ม อ๋อมี serial number ครับ เนื้อหนังกระทรวงขอท่าเยอะ14กับ500มันมันนะครับเด้อ
ครับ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 
บักลานี่ของพ่อโต้ง จากบ้านกกบกด้วยครับเนี่ยไอ้หนุ่มน้อย แล้วเปิดไปมือนึงครับเนี่ย ว่าพี่น้องอยากเอาไปดอมไว้ พ่อโต้งขอเบอร์ก็นะครับมา
090 ครับ
090
295
295
8237
8237ไปโทรมาถามระเบิงครับผู้น้อย
ส่งถึงที่ถ้าว่าเกิน30 โล
ครับให้พี่น้องได้เบิ่งราคาน้ำกันครับเนี่ยอันนี้ราคาเปิดแล้วครับต่อเหล่าเลยครับเลย